นี่คือสคริปต์ หนึ่งพัน คำฉบับภาษาไทยสำหรับรีวิวรถปี สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ ทำไมเราถึงรักรถ American Muscle Car รีวิวภายนอกภายในสมรรถนะและราคา ไม่มีหัวข้อไม่มีชื่อช่องเหมาะสำหรับการอ่านเป็น voice over ใน YouTube เสียงคำรามของเครื่องยนต์ไม่ใช่แค่เสียงธรรมดาแต่มันคือหัวใจของวัฒนธรรมยานยนต์ที่ยังคงเต้นอย่างทรงพลัง และในปี สองพันยี่สิบห้า เสียงนั้นดังชัดขึ้นกว่าเดิมอีกครั้ง วันนี้เราจะพาไปรู้ว่าทำไมผู้คนถึงยังคงหลงรักรถ American Muscle Car และอะไรที่ทำให้รถรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงมอบพลังความดุดันและความเร้าใจที่ไม่มีใครแทนที่ได้ ทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะและความคุ้มค่าในด้านราคา เริ่มจากจุดที่ทุกคนเห็นก่อนนั่น คือดีไซน์ภายนอกรถ Muscle Car อเมริกันในปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาเอกลักษณ์สุดคลาสสิกเอาไว้ แม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้าแต่ความดุดันก็ไม่เคยลดลงลงรูปร่างที่กว้างลายเส้นคมชัดไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ฝากระโปรงหน้าที่นูนแบบดุดันล้อขนาดใหญ่และเส้นสายแบบสปอร์ตทำให้รถเหล่านี้ดูเหมือนสัตว์ร้ายที่กำลังพร้อมจะพุ่งทะยานอยู่ตลอดเวลา Ford Mustang สองพันยี่สิบห้า ยังคงมีสไตล์ที่เฉียบคมและทรงพลังยิ่งขึ้น ส่วน Dodge Charger Daytona อี วี ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ดูทันสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Muscle Car ไว้อย่างครบถ้วน พร้อมไฟแบบ แอล อี ดี Light Bar ที่ดูอนาคตสุดๆ ส่วน Chevrolet Camaro หนึ่ง Slot สองพันยี่สิบห้า ก็ยังคงสไตล์ความดุแบบดั้งเดิมที่หลายคนรัก ดีไซน์ที่ทรงพลังของรถเหล่านี้บอกเล่าเรื่องราวของ American Muscle Car ได้อย่างดี มันคือสัญลักษณ์ของพลังความอิสระและความกล้าที่จะโดดเด่นไม่เหมือนใคร เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในคุณจะพบว่า Muscle Car ยุคใหม่ไม่ได้ให้แค่ความแรงเท่านั้น แต่ยังให้ความสบายแบบรถหรูอีกด้วย ในปี สองพันยี่สิบห้า ห้องโดยสารของรถกลุ่มนี้ได้รับการพัฒนาแบบก้าวกระโดด ทั้งวัสดุแบบพรีเมียมระบบไฟภายในแบบ ambient หน้าจอดิจิตอลขนาดใหญ่ระบบ infotainment ที่ทันสมัยเบาะนั่งสปอร์ตที่นั่งสบายขึ้น และการจัดวางที่เน้นคนขับเป็นหลัก Mustang สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมแผงหน้าปัดดิจิทัลแบบโค้งที่สามารถปรับแต่งได้ Dodge Daytona มีดีไซน์ภายในที่เน้นความล้ำยุค และ Camaro สองพันยี่สิบห้า ก็ยังคงความเป็นสปอร์ตที่จับถนัดและตอบสนองความต้องการของผู้ขับได้ดีขึ้นกว่าเดิม Muscle Car จากเดิมที่เคยให้แค่ความแรง ตอนนี้กลายเป็นรถที่สามารถใช้ขับในชีวิตประจำวันได้สบายยิ่งขึ้น เข้าสู่หัวใจสำคัญที่สุดของ Muscle Car นั่นคือสมรรถนะปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงพิสูจน์ให้เห็นว่าพลังความแรงเป็นสิ่งที่ Muscle Car ไม่มีวันทิ้ง Mustang ยังคงเครื่องยนต์ วี แปด ห้าจุดศูนย์ ลิตรที่ให้พลังเสียงคำรามแบบแท้ๆ รุ่น Dark Horse ยิ่งดุดันกว่าเดิมด้วยการปรับจูนสำหรับการขับแบบสปอร์ตและการใช้งานในสนามแข่ง Dodge Charger Daytona อี วี ปี สองพันยี่สิบห้า แม้จะเป็นไฟฟ้าเต็มระบบแต่ Dodge ก็ยังทำให้มันมีลักษณะของ Muscle Car ได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยแรงบิดมหาศาลระบบเสียงจำลองเครื่องยนต์และอัตราเร่งที่เร็วกว่ารถรุ่นเครื่องยนต์น้ำมันหลายรุ่น มันคือพลังอีกรูปแบบหนึ่งที่ยังคงจิตวิญญาณด้านความเร้าใจไว้ครบถ้วน ส่วน Camaro หนึ่ง Slot สองพันยี่สิบห้า ก็ยังมาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด Supercharged ที่ให้แรงม้ามากกว่า หกร้อยห้าสิบ ตัวอัตราเร่งที่ดุเดือดและเสียงท่อที่ทำให้คนรัก Muscle Car ยิ้มออกทันทีที่สตาร์ทเครื่อง นอกจากนี้ระบบช่วงล่างเบรกแบบสมรรถนะสูงระบบ Launch Control และโหมดการขับขี่ที่ฉลาดขึ้นล้วนทำให้รถปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งเร็วขึ้นควบคุมดีขึ้นและใช้งานง่ายกว่ารุ่นก่อนๆ มาพูดถึงเรื่องที่หลายคนให้ความสำคัญ นั่นคือราคาจุดแข็งของ Muscle Car คือ ความแรงที่คุ้มค่าที่สุด Mustang สองพันยี่สิบห้า ยังคงราคาเริ่มต้นที่เข้าถึงได้ง่ายเมื่อเทียบกับแรงม้าที่ได้รับ รุ่น Dark Horse ก็ยังถูกกบว่ารถยุโรปสมรรถนะใกล้เคียงกันเป็นเท่าตัว Dodge Charger Daytona สองพันยี่สิบห้า แม้จะเป็น อี วี แต่ก็ยังวางราคาได้แข่งขันมากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่ให้มา ส่วน Camaro หนึ่ง Slot สองพันยี่สิบห้า แม้จะเป็นรุ่นสูงสุดแต่ราคายังถูกกบว่ารถซูเปอร์คาร์ที่แรงม้าใกล้เคียงกันหลายเท่า ความคุ้มค่าด้านราคานี้แหละที่ทำให้ Muscle Car ยังอยู่ในใจของคนทั้งโลก คุณไม่ได้ซื้อแค่รถแต่คุณซื้ออารมณ์ความรู้สึกความเร้าใจและซื้อประสบการณ์ที่รถประเภทอื่นให้ไม่ได้ รถเหล่านี้คือการผสมผสานระหว่างอดีตกับความทันสมัยระหว่างพลังดั้งเดิมกับเทคโนโลยีใหม่ที่ลงตัว เหตุผลที่เรารัก Muscle Car ก็เพราะมันทำให้การขับรถสนุกอีกครั้ง ในยุคที่รถส่วนใหญ่เงียบเรียบและปลอดภัยจนเหมือนกันไปหมด Muscle Car คือสิ่งที่เตือนให้เราจำได้ว่าความอิสระและความตื่นเต้นนั้นเป็นอย่างไร ไม่ว่ารูปแบบของพลังงานจะเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือไฟฟ้าจิตวิญญาณของ Muscle Car ก็ยังไม่เคยหายไป ปี สองพันยี่สิบห้า คือปีที่พิสูจน์ว่ารถ American Muscle Car ยังคงมีเสน่ห์ที่ไม่มีวันจางหาย ไม่ว่าจะเป็นคนที่รักเสียง วี แปด หรือคนที่ชอบแรงบิดทันใจจาก อี วี ทุกสไตล์ยังมีโมเดลที่ตอบโจทย์ทั้งการขับ การใช้งานและความเร้าใจ เพราะเมื่อคุณได้ยินเสียงคำรามครั้งแรก หรือได้กดคันเร่งจนรู้สึกถึงพลังที่ดันแผ่นหลังของคุณ คุณจะรู้ทันทีว่าทำไมเราถึงรัก Muscle Car และทำไมความหลงใหลนี้ถึงไม่มีวันหายไป ถ้าต้องการให้ทำเพิ่ม